สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะแพทก็อยู่หน้าร้าน POONCHAI 2แล้วนะคะ เป็นร้าน BBQ นะคะ วันนี้นะคะ เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ MadamCake ชวนชิมมากับเพื่อนอีก 3 คนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีใครกันบ้างนะคะ คุณเก๋ค่ะ คุณนกค่ะ คุณเสียมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในร้านกันนะคะ แต่ก่อนเข้าไปนะคะ เราจะต้องใส่แมสกันก่อนนะคะ พร้อมแล้วนะคะทุกคน เข้าค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ อันนี้เป็นเซตยังไงนะคะ
อันนี้เป็นเซตแรกที่เราจัดมาให้ มันก็จะรวมทุกอย่างนะคะ ให้ชิมก่อนนะ
โอเค แล้วถ้าเกิดเราแบบชอบอะไรเพิ่มเราก็มีกระดาษอันนี้ใช่ไหมคะ สั่งเพิ่มนี่ ตามปกนะคะ ตรงปกไม่จกตาจ้า พี่ชนค่ะ นี่น้ำจิ้มเรามี3แบบนะคะนี่ มาแล้วจ้า อีกจานหนึ่งนะจ้าตำถาดค่ะใครที่มาทานนะคะ ทางร้านเขามีโปรโมชั่นตอนนี้แจกตำถาดฟรีทุกโต๊ะเลยจ้า ลงแล้วจ้า กุ้งตัวใหญ่ฟรีไม่จกตานะคะ อายค่ะ โอ้ รสเด็ด จัดว่าดี ตรงปกไม่จกตา
ไม่จกตา
ค่ะ ไม่จกตานะคะ
นะคะ
นี่ตำถาด
แป๊บนึงนะคะ ปูค่ะปูค่ะ
ต้องรีบมานะคะ เพราะตอนนี้ตำถาดอยู่ในช่วงโปรโมชั่นของร้านนะคะ เซตแรกเราหมดไปแล้วนะคะ น้ำจิ้มเราก็หมดไปแล้วนะคะ นะคะ เติมน้ำจิ้มได้นะจ๊ะ นี่ขอบคุณนะคะ
อากาศอย่างนี้มันต้องกินหอยทอดดูสิคะ หอยตัวใหญ่มาก เดี๋ยวราดน้ำจิ้มให้ดูนะคะ
ค่ะ
ราดน้ำจิ้มยังไงให้น่ากินค่ะ
ไก่ทอดไม่พอมีอะไรอีกคะคุณพี่คะ
ส้มตำไงคะ เราต้องสั่งเพิ่มนะคะเพราะร้านนี้อร่อยมากค่ะปูนะคะปูเป็นๆเลยค่ะ
ปูเป็นๆเป็นๆเลยนะคะ แซ่บๆค่ะ
ร้านนะคะเนี่ยค่ะปูค่ะปูเลยค่ะ
มาแล้วไอศครีมมะพร้าวนะคะ นี่เป็นของหวานที่ อยู่ในช่วงโปรโมชั่นของทางร้านนะคะ ทานเสร็จแล้วเขาจะมีของหวานให้ด้วยเป็นไอศครีมมะพร้าวนะคะ ชื่อรายการหนูชื่อรายการว่าอะไรบอกเพื่อนๆไป อ่ะลืมแปะแปะโออ่ะขอบคุณนะวันนี้เลิกคบวันนี้เลย เออน่าจะเลิกคบวันนี้เลย
เมื่อกี้นี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวชิมไอศครีม
ติดตามกันเนาะ
ค่ะ
ให้พี่ด้วยนะไอ้จกมกจกตา
นะ อะไรนะอะไรนะจกมกจกตา ค่ะได้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราลองไอศครีมกันดีกว่านะคะ เป็นยังไงคะเดี๋ยวสอบถามหน่อยไอศครีมมะพร้าว
ละมุนมากเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็ทานกันอิ่มแล้วนะคะ ก็
นี่เลยค่ะ
ร้านปูนชัย2นะคะ เป็นร้านหมูปิ้งย่างอร่อยมากตรงปกไม่จกตานะคะ
แล้วเก๋ว่าไงนะ
ไม่จกตาค่ะจริงๆค่ะ อร่อยมากนะคะร้านนี้นะคะ แนะนำนะปูนชัย2ค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายกลับบ้าน
Game begin.
แต่จะเปลี่ยนใหม่แล้ว
จกมก
ซกมกไม่จกตา ไม่ใช่ค่ะ
ราดน้ำจิ้มยังไงให้น่ากินค่ะ บนไป เวียนเทียนหรือเปล่าคะ
โอเคค่ะโพยขาด้วย
เอายัง อันนี้เลยค่ะ ค่ะ
249
ค่ะงวดนี้ค่ะ
247
ถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอคะเนี่ย
วิดีโอค่ะ อันนี้รายการอะไรคะ
นึกไม่ออกค่ะ
คัดคัดคัด MadamCake อะไร
MadamCake ตรงปกไม่จกตานะคะ